ยิ่งใหญ่แห่งการสร้างมหาบารมีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอเชิญสาธุชนทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อ สร้างรูปเหมือนท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี องค์ใหญ่ ในวันอาทิตย์ที่ 27 ธันวาคม 2558 ณ วัดหนองตากยาอภัยสัตว์ จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมเป็นเจ้าภาพได้แล้วในวันนี้ โทร 089-836-6383